สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับรายการนะคะ ATE เด็กคำต้องห้าม ที่อีกแล้วอ่ะ ค่ะก็สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายคำต้องห้าม ATE เด็ก EP ที่ 5 แล้วนะคะวันนี้ใช่ค่ะวันนี้มีแขกรับเชิญพิเศษนะคะ มาแนะนำนะคะเชิญค่ะอาจารย์
ครับผมอาจารย์สุเกียรติครับประกิตวกุลครับหรืออาจารย์เอ็มครับอยู่แผนกช่างยนต์ครับ
ค่ะนักศึกษารับแนะนำเลยค่ะ
สวัสดีค่ะนางสาวนิลยาพันธ์ทองค่ะเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัลค่ะ
สวัสดีครับผมนายวิภาวัฒน์พุทธิวรกิจครับ สาขาธุรกิจดิจิทัลครับ
สวัสดีค่ะหนูนางสาวสุกิตาวิริยานนะคะเรียนอยู่สาขาเทคโนโลยีดิจิตอลค่ะ
ค่ะก็นะคะเดี๋ยวเรามาเซตเกมกันก่อนนะคะว่าใครจะได้คำไหนนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ
Round one, fight.
โอ้ยคิดอะไรไม่ออก
แล้วระหว่างกาแฟกับ ลาเต้อาจารย์ชอบอะไรครับ
ชอบโอวัลติน
แล้ว
อาจารย์ตอบไม่ตรงคำตอบหมด
แล้วอาจารย์เอชอบอะไรครับ
ไหนอาจารย์เอ
จารย์แต่
ใช่เหรอ
อาจารย์แต่
อ๋ออาจารย์แต่
ชาเขียว
อ๋อชาเขียวชอบชาเขียว
ชาเขียวใช่
บอกได้ไหมว่าตอนนี้คุณคิดถึงใคร ไม่ทำไมไม่บอกอ่ะ
อยากเก็บไว้ในใจคนเดียว
ไม่บอกใคร
อืม
ไม่บอกเธอ
ใช่ ใช่ อาจารย์ชอบใช้เวลาอยู่กับลูกไหมคะ กับครอบครัวอะไรเงี้ย
ตายแล้วตายแล้วพูดแล้ว
หนูไม่ได้พูดเขาใหม่
หนูพูดว่าไม่บอกใคร คนนี้เขาเป็นคนพูดไม่ใช่เนี่ยบอกว่าอยากเก็บไว้ในใจไม่บอกใคร
จริงเหรอ
ร้อยร้อย
ไม่รู้ อยากเก็บไว้ในใจคนเดียว
ไม่บอกใคร
อืม
ไม่บอกเธอ
พูดเองตายเอง
เข้าใจไหม
ตาย
เข้าใจใช่ไหม
แล้วอาจารย์เข้าใจไหมอาจารย์
ไม่
ไม่เอา ทำไมอาจารย์ไม่เข้าใจอ่ะ
งงอยู่ตอนนี้ ไม่รู้จะเริ่มยังไงถามว่าและในครอบครัวเราอะ เราคิดว่าใคร เราคิดว่าเราชอบใครเป็น number one เลย
พ่อ อันดับหนึ่งในใจผมเลย
เพราะ
แล้ว เพราะอะไร
ทำงานหนักสุด
ไม่ขนามือพี่เลย <laughs> ทีหลังขอเก่งวันนี้หน่อยนะ <laughs>
เรียบร้อย
มันยากอ่ะ
ยากยาก
คำยากแล้วเนี่ยตาย
ทำไมเขาถึง ชอบ ไอ้เมื่อกี้ที่เขาบอกว่าเขารักพ่อมากที่สุดใช่ไหม แล้วเขาบอกว่าพ่อเขาทำงาน
ค่ะ
อ้าว เฮ้ย ใครจะหาไอ้เขียวแตกซะแล้ว
โอ้โห คำว่าและ คือแบบว่าถ้าเราถามมากเลยเราก็โดนกันนะ
ผ่านมา
ใช่
เป็นไหม ผ่านมา
ไม่เป็นค่ะ
ผ่านให้ฟังคำหนึ่งดิ
ใช่เมียง
ฮะ
อะไรผ่านยังไง
เนี่ยผ่านคำว่าอให้ฟังหน่อยออ ผ่านให้ฟังหน่อย
ไม่ทำไม่เป็น
โดนหักคะแนนความประพฤตินะอ้าว
อ้าว
Round two. Fight.
โอเค
พร้อมไหม
โอเคไง
พร้อมไหมครับ
สวบตึง
พร้อมไหมครับ
อืม
เอออะไรต้องตอบพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
อ่ะ
โอเคครับ
พร้อมไหมครับ
เตรียมพร้อมมาดี
อ้าว
อ้าว อ้าว
ดูแอบดูของเพื่อนปะเนี่ย
เออ
ได้แอบดูหรือเปล่า
ไม่ค่ะ ตกใจตกใจ
ดูอะไร
แอบดูด้วย
เขาดูอะไร เมื่อกี้ดูอะไร
ไม่ทราบค่ะ
ไม่เมื่อกี้เหมือนเขาแอบดูของตัวเองแอบดูหรือเปล่า
หนูจะทำอย่างนั้นลงได้ยังไงคะ
ชอบเล่นเกมนี้หรือเปล่าครับ
สนุกดีค่ะ
อ๋อ
อ่า
อะไรอะไร
เพราะว่า
กลัวถามแล้วเข้าตัวเองอ่ะ
เริ่มเลยใช่ไหม
กลัวถามแล้วเข้าตัวเองอ่ะ
อ่ะคือโดยปกติแจนอ่ะจะชอบเล่นบอร์ดเกมอยู่แล้วแจนก็เลยชอบเล่นใช่ไหม
ปกติเล่นเกมอะไร
บอร์ดเกมบอร์ดเกมอะ
บอร์ดเกม
แมวระเบิดค่ะ
อ๋อแล้วมันเล่นไงอ่ะลืมแล้ว เราอาจจะไม่ลืมแต่เราแกต้องอธิบายให้เพื่อนๆฟังให้อาจารย์ฟัง
อ๋อ มันก็ จะเล่น
ไปเลยจ้ะ
ไปละ
หนูคิดว่าเป็นคำว่าเกม
ร้อย
ไป
น่ากลัวว่ะพวกนี้เริ่มน่ากลัวแล้ว เริ่มมืออาชีพแล้วอ่ะ
เหลือคำยากแล้ว
คำยากคำยาก
จะมีคนนึงโดนลุมก่อน
หนูหรือเปล่า
เคย
เราเป็นครูที่ดีเราลุมนักเรียนดีกว่า
เราเคยศึกษาอ่ะเราเคยศึกษาเกมเนี้ย จากที่ไหนถึงมาเล่นได้
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีค่ะไม่มีเลย
อาจารย์
อาจารย์เอ็มเขาเป็นนักร้องด้วยนะ
จริงเหรออาจารย์ปกติอาจารย์ร้องเพลงอะไรคะเนี่ย
เพลงร็อกหรือเพลงรัก
ขวัญใจ
ขวัญใจอะไรคะ
ขวัญใจอะไรไม่รู้อะเพลงอะไรของขวัญใจ
ไปเลยจ้ะเพลงอะไรไม่รู้
เพลงอะไรเนี่ยโดนแล้วเนี่ยอาจารย์หนูขอโทษอาจารย์หนูจับตัวอาจารย์ได้ อาจารย์คะปกติเนี่ย เวลาอาจารย์ส่องกระจกเนี่ยอาจารย์ส่องผ่านๆหรือว่าต้องเช็คความเรียบร้อยในร่างกายตัวเองก่อนจะมาสอนนักเรียนคะ
เช็คความเรียบร้อย
อ๋อไม่ใช่ผ่านๆค่ะ
ส่งนักเรียน
ชอบอ่านหนังสือเหรอเอ้ยไม่ใช่เพชรเราตายแล้ว
ตายแล้วไม่สนุกละ
โอ้ตายแล้วไม่มันเลย เพลงอะไรเพลงอะไร
ผมเนี่ยพร้อมอะไรก่อน
แต่คำนี้จริงๆยากนะ
คำนี้ยาก
คำนี้ยากนะ
แล้วหลุดมาได้ไงไม่รู้
สำหรับวันนี้นะครับเอายาก
ก็สำหรับวันนี้นะคะ EP ที่ 5 เราก็จบเรื่องของการเล่นเกมไปนะคะ อย่างสนุกสนานนะคะ ก็เดี๋ยวรบกวนนะคะอาจารย์เอ็มช่วยฝากนะคะเกี่ยวกับโรงเรียนของเรานิดนึงค่ะ
ครับตอนนี้ครับโรงเรียนของเราเปิดรับสมัคร แต่ว่าเป็นรอบโควต้ารอบที่2รอบโควต้าดียังไงครับคือมีความสามารถพิเศษด้านไหนไม่ว่าจะด้านดนตรีด้านการเรียนด้านวินัยด้านคุณธรรมด้านนี้นะครับที่ส่งเสริมตรงกับปรัชญาของโรงเรียนสามารถมายื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นจิตอาสาก็ดีหรือเคย แข่งขันประกวด เป็นชมรมต่างๆหรือมีการประกวดเขาเรียกอะไรนะดนตรีไทยมารยาท
ความสามารถพิเศษ
ความสามารถพิเศษหลายๆเรื่องมีใบประกาศสามารถมายื่นสมัครได้เลยแต่รอบโควต้า มีการจำกัดจำนวนครับจำแต่
ตอนนี้ก็ใกล้จะเต็ม
แล้วครับถ้าเต็มแล้วก็คือจะปิด แล้วก็เปิดเป็นรอบปกติสอบตรงเข้าครับก็ยังไงก็ฝากนะครับเหลือไม่เยอะแล้วก็เรียนที่นี่เรียนสนุกครับเรียนสนุกแล้วก็ผ่อนคลายมีกิจกรรมให้ทำมากมายก็ฝากไว้ด้วยครับใครที่ยังตัดสินใจอยู่ รีบมาเป็นครอบครัวเดียวกันครับครอบครัวอะไร
ครอบครัวขส
นี่
ครอบครัวขสทบนะคะ
เวสป้าบอกครอบครัวขสทบ นะครับอย่าลืมถ้าเพลงคำว่าเพลง
อย่าลืมครับพร้อมครับพร้อมพวกเราพร้อมครับพร้อมตั้งใจครับ
เราต้องพร้อม
สำหรับ EP 5 นะคะวันนี้ก็มีความสนุกแล้วก็เข้มข้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะตัวตึงกันจริงๆนะคะตัวตึงตัวแตกกันตอนนี้
มาอีกได้ไหมครับ
ขอขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมนะคะแล้วก็กราบสวัสดีทุกคนเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ